10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับไรเนอร์บราวน์ผู้ครอบครองพลังไททันเกราะจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะนำเสนอ 10 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับไรเนอร์บราวน์ผู้ครอบครองพลังไททันเกราะซึ่งก็จะมีเรื่องที่มันน่าสนใจนะครับเยอะเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ และเหมือนเดิมเนาะหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe ก็กดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็แอป Bilibili รับชมได้ทุกช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เรื่องที่ 1สำหรับข้อมูลส่วนตัวของไรเนอร์โดยไรเนอร์บราวน์นั้นนะครับเกิดวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งจะตรงนะครับกับตัวละครในเรื่องนะครับอย่างซีกเยเกอร์ด้วยเพราะซีกนั้นก็เกิดวันที่ 1 สิงหาคมด้วยเช่นกันโดยข้อมูลส่วนตัวของไรเนอร์นั้นนะครับตอนเขาอายุ 17 ปีเขานะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 185 เซนติเมตรน้ำหนัก 95 กิโลกรัมแต่พอมาอายุ 21 ปีเขาสูงขึ้นนะครับเป็น 188 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยลงมาเยอะเลยนะครับเหลือเป็นแค่ 83 กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่2นะครับต้นแบบนะครับของตัวละครไรเนอร์นั้นนะครับมาจากนักฟุตบอลชื่อดังเลยนะครับของทีมชาติอังกฤษแล้วก็ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเดวิดเบ็คแฮมเพราะหากใครลองสังเกตดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตาแล้วก็คิ้วของไรเนอร์นั้นนะครับอาจารย์อาจิเมะได้ไอเดียนะครับมาจากนักฟุตบอลชื่อดังและก็สุดหล่อสุดๆเลยอย่างเดวิดเบ็คแฮมนะครับแล้วก็ส่วนอื่นนะครับตรงใบหน้านั้นก็เอามาจากเพื่อนของอาจารย์ฮาจิเมะนะครับส่วนเรื่องร่างกายนะครับความ firm นะครับของทางด้านไรเนอร์นั้นก็มีต้นแบบนะครับมาจากนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเลยผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักนะครับอย่างแมตต์เดมอนนะครับโดยได้ inspire มาจากหนังชื่อดังเลยนะครับอย่าง Saving Private Ryan นะครับก็คือหากใครนะครับเคยรับชมหนังเรื่องนั้นก็จะดูได้เลยแหละครับว่าจะมีลักษณะนะครับที่คล้ายคลึงนะครับกับไรเนอร์บราวน์แบบสุดๆมาต่อที่เรื่องที่ 3สำหรับต้นแบบนะครับของไททันเกราะของไรเนอร์นั้นมันมีที่มาที่ไปหลายคนนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับไททันเกราะของไรเนอร์มากๆเลยแหละครับว่ามันดูคุ้นๆเหลือเกินเหมือนเคยเห็นมาจากที่ไหนโดยต้นแบบนั้นนะครับมันมาจากนักมวยปล้ำชื่อดังนะครับของ WWE อย่างบล็อกเลสเนอร์ซึ่งแน่นอนแหละว่าหากใครนะครับที่เป็นสาวกมวยปล้ำนะครับในช่วงยุค 2000 ต้องรู้จักนะครับสำหรับนักมวยปล้ำคนนี้ดีเพราะว่าเป็นคนที่มันเก่งสุดๆเลยนะครับซึ่งอาจารย์ฮาจิเมะนั้นนะครับต้องการให้ตัวของไททันเกราะนั้นดูแข็งแกร่งแบบสุดๆเลยนะครับจึงเอาต้นแบบนะครับมาจากนักมวยปล้ำชื่อดังอย่างบล็อกเลสเนอร์ยังดีเนี่ยที่เรานะครับไม่ได้เห็นท่า F5 ของไรเนอร์นะครับในการใช้ไททันเกราะนะครับมันคงดูแปลกๆน่าดูเลยล่ะสำหรับผู้ใช้พลังไททันนั้นนะครับดันใช้ท่า F5 นะครับของบล็อกเลสเนอร์ด้วยเช่นกันมาต่อที่เรื่องที่ 4 มีการเปิดเผยแหละครับว่าหากไรเนอร์นั้นแข่งขันมวยปล้ำนะครับกับหน่วยรุ่น104เขานั้นนะครับจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่โดยข้อมูลตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ make ขึ้นมาเองนะครับโดยจะเป็นใน Attack on Titan Character Encyclopedia ซึ่งก็อยู่ที่หน้า 158 นะครับได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าหากรุ่น104นะครับก็คือรุ่นเดียวกับเอเรนนี่แหละมีการแข่งขันมวยปล้ำกันทางด้านของไรเนอร์นั้นนะครับจะได้ลำดับที่ 2 ในการแข่งขันครั้งนี้โดยพ่ายแพ้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือทางด้านของมิคาสะนะครับผู้ที่มีสายเลือดของแอคแมนเท่านั้นเองเลยนะครับก็ไม่น่าแปลกแล้วเนาะใครจะไปสู้มิคาสะได้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่5นะครับผู้หญิงคนเดียวที่ไรเนอร์นั้นนะครับอยากจะแต่งงานด้วยนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแหละครับก็คือทางด้านของฮิสตอเรียนั่นเองใครที่เป็นแฟนคลับ Attack on Titan ก็จะทราบกันดีแหละครับว่าไอ้หนุ่มที่แบบไม่ค่อยพูดอะไรนะครับดูแบบซื่อๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับแอบหลงรักเพื่อน104ด้วยกันเองนะครับซึ่งเขานั้นแอบหลงรักนะครับก็คือทางด้านของฮิสตอเรียซึ่งเขานั้นนะครับอยากจะแต่งงานกับฮิสตอเรียแบบสุดๆเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขานั้นเป็นชาวมาเลหมายถึงว่าเป็นชาวเอลเดียนะครับที่อาศัยอยู่ในมาเลจึงทำให้ต้องทำภารกิจของตนเองเสียก่อนนะครับจึงทำให้ความรักของทั้งสองคนนั้นนะครับก็เลยหายไปจะเรียกว่าทั้งสองคนหรือเปล่าเป็นว่าแอบรักข้างเดียวละกันเนาะเพราะว่าทางด้านของไรเนอร์นั้นนะครับก็ไม่ได้ถูกฮิสตอเรียนะครับในการชอบซะด้วยซ้ำแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 6 โดยอาจารย์จิเมะนะครับก็เคยเปิดเผยเลยครับว่าในรุ่น104นั้นหากว่าใครนะครับได้รับความนิยมสุดๆเลยในรุ่นก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับไรเนอร์นะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับพี่แกมีความเท่ความรักเพื่อนสุดๆเลยนะครับอีกทั้งร่างกายนะครับแล้วก็หน้าตาที่หล่อก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับฮิสตอเรียนะครับก็ไม่เอาทางด้านของไรเนอร์อยู่ดีนะครับก็น่าสงสารพี่แกนะแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่7นะครับถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนในเรื่อง Attack on Titan ที่อาจารย์อาจิเมะนั้นชอบแบบสุดๆเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับไรเนอร์นะครับจึงทำให้นะครับมักเกิดวลีเด็ดๆนะครับในเรื่องหลายครั้งเลยแหละครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าไอ้ไรเนอร์เนี่ยมันก็คือลูกรักนะครับของอาจารย์อาจิเมะนะครับเพราะถ้าใครสังเกตดูดีๆพี่แกนั้นนะครับมีบทบาทควรตายไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเป็นลูกรักแบบสุดๆเลยจึงทำให้รอดตายนะครับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับคิดดูแล้วกันว่านะครับโคตรเป็นลูกรักมากแค่ไหนอีกทั้งบทบาทของพี่แกนั้นนะครับก็โดดเด่นซะเหลือเกินนะครับก็คือหากใครติดตามจะทราบแหละครับว่าถ้าพูดถึงศัตรูนะครับของเอเรนนะครับที่เป็นศัตรูมากที่สุดแล้วนะครับในเรื่องในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับทางด้านของไรเนอร์เพราะทั้งสองคนนั้นนะครับก็มีจุดมุ่งหมายแล้วก็เป้าหมายของตนเองที่จะทำให้ได้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่8นะครับสาเหตุที่ตัวละครอย่างไรเนอร์นั้นนะครับกล้ามโตๆดูแข็งแกร่งแบบสุดๆเลยเพราะอาจารย์จิเมะนั้นนะครับต้องการให้ตัวของไรเนอร์นั้นดูโดดเด่นที่สุดเลยนะครับในช่วงแรกๆของ Attack on Titan เพราะหากทุกท่านนั้นลองย้อนกลับไปดูนะครับในช่วงแรกๆของการ์ตูนเลยเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าตัวละครอย่างทางด้านไรเนอร์นั้นนะครับจะมีบุคลิกที่มันโดดเด่นนะครับมากกว่าใครเพื่อนเลยในรุ่น104เพราะตรงนี้นะครับอาจารย์แกต้องการให้สื่อเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ยแข็งแกร่งแบบสุดๆเลยและเขาคนนี้นะครับจะเป็นคนนะครับที่สร้างความยิ่งใหญ่ของตนเองให้ได้นะครับโอ้โหโคตรไวเลยลูกรักอาจารย์แกแต่จริงๆแล้วนะครับมันก็โดดเด่นจริงๆเนาะหากใครนะครับไม่ได้ทราบเรื่องราวตอนแรกๆว่าไรเนอร์นะครับหักหลังพวกเอเรนนะครับทุกคนก็คงจะชอบตัวละครตัวนี้เพราะมีความโดดเด่นนะครับมากกว่าใครเพื่อนเลยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่9นะครับอาจารย์จิเมะนั้นนะครับต้องการนะครับจะเล่นเกี่ยวกับอารมณ์ของไรเนอร์คือหากใครสังเกตดูดีๆนะครับไรเนอร์จะเป็นคนที่แข็งแกร่งกล้ามโตๆนะครับคือมันต้องแข็งแกร่งสุดๆไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสภาพจิตใจ แต่อาจารย์จิเมะนั้นนะครับต้องการให้คนอย่างไรเนอร์นั้นเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจนะครับที่อ่อนด้อยที่สุดไปเลยนะครับก็คือให้มัน contrast กันเลยนะครับกับร่างกายของเขาเพราะอาจารย์แกนะครับต้องการนะครับให้ตัวละครตัวนี้นะครับมีความโดดเด่นของตนเอง ซึ่งในภายหลังนะครับอาจารย์แกก็เลยเขียนได้เลยแหละครับว่าให้ไรเนอร์นั้นเป็นคนที่ความจำเสื่อมนะครับเนื่องได้ว่าอาการโรคเครียดของเขานะครับพอเขาเครียดมากๆครับเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากจะจำนะครับความทรงจำที่เขาต้องการ จึงทำให้เกิดความทรงจำเสื่อมของเขาเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนแหละครับถ้าหากใครติดตาม Attack on Titan ใน Final Season นะครับจะเห็นว่าทางด้านของไรเนอร์นั้นเขาเครียดแบบสุดๆ ถึงขนาดที่เขานั้นนะครับพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะครับซึ่งมันเป็นการบ่งบอกนะครับที่อาจารย์นั้นต้องการใส่เข้าไป ว่าถึงแม้นะครับว่าตัวละครตัวนั้นๆจะแข็งแกร่งเพียงใดนะครับแต่คนเรานั้นจะต้องมีความอ่อนแอนะครับภายในจิตใจได้เสมอเลย ก็คือเป็นการแบบว่านำเสนอนะครับรูปแบบนะครับของตัวละครตัวนี้ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายนะครับมีการจัดอันดับนะครับ Attack on Titan เกิดขึ้นนะครับว่าความชื่นชอบของตัวละครนั้นมีการจัด 3 ครั้งใช่ไหมไรเนอร์นั้นนะครับก็ถือได้ว่าไม่ได้อยู่อันดับที่ดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างรอบแรกนั้นนะครับก็อยู่ที่อันดับที่ 8 โดยมีผลโหวตนะครับอยู่ที่ 348 โหวตนะครับแล้วก็มาที่ครั้งที่2นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการโหวตที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับจาก 50,000 กว่าโหวตไรเนอร์นั้นนะครับก็อยู่ที่อันดับที่ 10นะครับโดยมีคนโหวตไปเพียงแค่ 1,396 โหวตแล้วก็มาที่ครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายนี้นะครับโดยมีคนโหวตไปเพียงแค่ 6,624 โหวตไรเนอร์นั้นนะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยเนาะอยู่ที่อันดับที่ 9 นะครับโดยมีคนโหวตเพียงแค่ 178 โหวตเท่านั้นก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับไรเนอร์บราวน์ผู้ครอบครองพลังไททันเกราะนะครับซึ่งเชื่อว่าตัวละครตัวนี้แฟนๆ Attack on Titan หลายคนก็เคยชอบนะครับบางคนอาจจะเคยชอบไปแล้วหรือว่าเกลียดนะครับแต่ตอนนี้กลับมาชอบ ก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีมิติของตนเองสูงเลยนะครับและเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับกับตัวละครตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลย และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage นะครับหรือว่าแอป Bilibili ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ